เธอคือเทวดา เทวดา
เสื้อบัตเตอร์ไฟนี่เหรอ15 บาท
โอ้โหสำลี เดินมาหน้าเศร้าแบบนี้
งานเข้าแล้วสาธุ
ราคาโอ้กินอร่อยกินทุกอร่อยทุกอันเลย เฮ้ยเดี๋ยวหาไปก่อนนะหาไปก่อนนะอร่อยทั้งนั้น สำลีอ่ะทำไมวันนี้กลับบ้านเย็นจังเลยอ่ะ
นี่สำลีเห็นน้องกระติกของกวงหรือเปล่า
ว่ายของโกต่างหากว่าย
โกก่อนว่าย
ของอ้อยอ่ะของโก เดี๋ยว เฮ้ย นี่ร้องไห้ทำไมอ่ะเฮ้ยช่วยด้วยช่วยทีสำลีร้องไห้
นี่คิดจะลวนลามน้องสาวฉันต้องมาแสกใช่ไหม มันมากไปแล้วนะ
เสี่ยกวงโกตันคิดจะฉุดสำลีฉุดฉันไปแทนดีกว่าไหม
โอ้ยสำรวม นี่ ไม่รู้แหละใครก็ห้ามทำอะไรสำลีทั้งนั้น
นี่ สำลี ไม่มีอะไรแล้วนะหยุดร้องได้แล้วนะไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่นี่นะ
ไปตีเขาทำไมเนี่ยยังไม่มีใครทำอะไรสำลีเลยสักคน
อ้าว แล้วสำลีร้องไห้ทำไมอ่ะ
กระติกเขาลาออกจากโรงเรียนไปแล้วอ่ะพี่ สำลียังไม่ได้ขอโทษกระติกเลยอ่ะ
อ้าว แล้วสำลีก็เลยร้องไห้เหรอ
งั้นก็แสดงว่าเสี่ยกวงกับโกตันไม่ได้ทำอะไรสำลีเหรอ
โอ้โห ตายแล้วสิ ที่นึกตีว่าจะว่ายังไงฮะ
ถ้าไม่รับผิดชอบมาจะโดนฟ้องกลับ200 ล้านอยู่นี้เลย
400 ล้านเลย
ก็ตีไปแล้วจะให้รับผิดชอบยังไงล่ะ งั้นตีคืนแล้วกันนะ
ตีคืน
เฮ้ย นี่สำลี ไปหากระติกที่โรงเรียนไม่เจอที่บ้านล่ะ
ที่บ้านล่ะ
ไปมาแล้วอ่ะแต่ก็ยังไม่เจออยู่ดีอ่ะ ถ้าสำลีได้เจอกระติกอีกครั้งสำลีจะไม่ต่อว่ากระติกอีกแล้วอ่ะ สำลีรู้แล้วว่าเพื่อนรักอ่ะสำคัญกับผู้ชายที่สำลีแอบชอบอ่ะ
และที่สำคัญนะ ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะหน้าตาก็ไม่อำนวยให้แกชอบสักเท่าไหร่เลยอารมณ์เสีย
ใจเย็นนะ
หงุดหงิด
ใจเย็น
สำลีไม่โกรธเราแล้วจริงๆหรอ กระติก เราต้องขอโทษกระติกด้วยนะที่พูดไม่ดีกับเธออะ แล้วก็ต้องขอโทษที่ไม่ฟังเหตุผลของเธอด้วยอะ
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่เคยโกรธสำลี ถ้าเราเป็นสำลีอ่ะเราก็คงโกรธเหมือนกัน แล้วเรื่องย่าเหลอ่ะ เธอชอบ นิ่งๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หวัดดี
มาทำไมอีกเนี่ย
หวัดดีครับพี่ครับ
ดีด้วย
เราไปโดยที่ไม่เคลียร์เรื่องนี้กับสำลีไม่ได้ เราไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับย่าเหลไปกว่าเพื่อนเลย ย่าเหลบอกสำลีสิว่าเรื่องมันจบยังไง
คือ
พูดดิ
เราอกหักจากกติกแล้วครับ
สมน้ำหน้า
ขอโทษนะครับ ที่ความหล่อของผม ทำร้ายความรู้สึกของสำลี เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม แต่เราคงลดความหล่อลงไปไม่ได้หรอกนะ
โอ้โหแว่นเลยอย่างนายนี่นะหล่อหล่อก็แปลกแล้ว
แต่แปลกๆแบบนี้แหละครับสำลีชอบ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราทั้ง3คนเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม
ขอบใจนะสำลี
เรื่องมันจะไม่บานปลายขนาดนี้ถ้าเรายอมฟังเหตุผลของกระติกตั้งแต่แรกอะ และถ้าเราให้ความสำคัญของคำว่าเพื่อนมากกว่านี้อะ
ก่อนได้สิครับเพื่อนครับ
ใช่หยุดเลยโอ้โห ไอทีกอบอบะแต่เรื่องข้าคุณจริงเลย
องครักษ์พิทักษ์กติกมาแล้ว น้องกติกนี่ใครก็แตะต้องไม่ได้ทำโทษให้ดมไอศครีม ทรมานใจไหมล่ะความหอมโอ้
เป็นหรือเปล่าใช่เป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะลุง
โอ้โหไอ้ลุงนี่ไม่ได้ช่วยเลยกวงธีรเดชช่วยอยู่คนเดียว
ใครเป็นลุงก็เป็นเพื่อนอี ลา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 
เย้
โลกอีกแล้วเหรอ
กวงไม่ไหวแล้วแขกคราวแล้วนี่พับในมือจะเป็นโรคเท้าช้าง
เสียกวง
ไม่ว่างกำลังยุ่งจะคุยธุรกิจร้อยล้านไก่โกมัน
โกตา
โอ้ว่าก็ไม่ว่าว่าจะคุยเสียกวงธุรกิจ200 ล้าน
สำลีจะสั่งโอเลี้ยง
โอ้ยงั้นว่างแล้วเดี๋ยวเอามาให้
มาไงเสีย โอ้ นก นี่ เราต้องดวงชงกับนกแน่ๆเลยอ่ะเจอนกที่ไรนะมีเรื่องทุกทีเลยอ่ะ
เราควรจะจากไปอย่างเงียบ
ๆพี่สำรวมสำลีเห็นนะ
พับนกให้ใคร
หรือว่า
สำลีจะพับนกส่งไปให้กระติก กระติกจะได้คิดถึงเพื่อนรักคนนี้เสมอ ส่วนย่าเหลเขา
ส่วนผมก็จะพับให้สาวคนใหม่ที่ผมแอบชอบอะครับ
ใครอะ
ผมเขินแล้วครับพี่ครับ เขาเก่ง แล้วก็เข้มแข็ง แล้วเขาอ่อนช้อยในเวลาเดียวกันเลยครับ ผมแอบชอบเขา ในเวลาเพียงไม่นานเองนะครับ
เฮ้ยลักษณะนี้น่าจะเป็นพระหรือไม่ก็ชมพู่อารยาเคหกริ้ง
ไม่ไกลขนาดนั้นหรอกครับ
แล้วใครอ่ะ
พี่สำรวมเก่งเท่ตอนนี้ผมไปหาเลยนะครับ
รวมแสดงว่าเรื่องที่ไฟต่ำนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ต่ำธรรมดาเรียกว่าต่ำสามด้วย
โอ้ย รับนกกระดาษของผมไปด้วยนะครับพี่ครับ
เขาไม่ใช่คนใจง่ายนะตัวเองที่จะรับรักใครง่ายๆอย่าเข้ามานะ
ไม่ต้องเกิดหรอก
นี่ ใครที่ได้เพื่อนแท้อย่างกติกเนี่ยนะถือว่าโชคดีมากๆเลยเนาะ
คุณก็โชคดีนะ ก็มีผมเป็นเพื่อนไง เป็นทั้งเพื่อนแท้ เป็นทั้งเพื่อนใจ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณเลยนะ
เรียนได้อีกนะสาธุ
เขาจริงใจอ๋อ
มิตรภาพที่บริสุทธิ์ก่อตัวจากความผูกพัน และแข็งแรงได้ด้วยเวลาที่ยาวนาน อย่าให้ความขุ่นข้องบาดหมางใจใดๆมาทำลายมิตรภาพนั้นได้เลย สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ